สวัสดียามเช้าค่ะ ที่เดนมาร์กนี่จะแปดโมงแล้ว ดูบ้านเมืองของเขาสิ เป็นวันอาทิตย์แปดโมง เหมือนเมืองร้างเลยเนาะ ทุกอย่างปิดเงียบสงบ มีคนเดินอยู่หลอมแหลม เหมือนแบบซอมบี้ ซอมบี้ หนังซอมบี้ที่เราเคยเห็นกัน ร้านค้าก็ปิดอะไรก็ปิด นี่แปดโมงเช้าแล้ว นี่ก็กำลังเดิน ตามร้านแถวนี้ทั่วๆไปเนาะ แม้กระทั่งซูเปอร์มาร์เก็ต ขายของก็ยังไม่เปิด วันนี้ก็กะว่าจะมาซื้อไก่ไปอบ แต่เช้าเพื่อเตรียมตัวที่จะ เอ่อ ไปปิกนิกตอน สิบเอ็ดโมง แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรเปิดเลย
Brugsen er også lukket, ikke også?
ฮะ
Brugsen.
Nej.
Den er ikke lukket.
De lukket. Jeg tror du, jeg skal prøve uh, Rema tusind.
Ja, men det er, der skal jeg op nu, fordi jeg skal op i Ståledalen.
Ja. Er du, hvor bor du hen? Er det langt fra?
Nej, men det er fordi, jeg skal op og besøge min gamle overbo. Hun har sendt mig ud at handle.
Nå. Ej, det er træls. Det ved ikke hvorfor i dag.
Jeg tror, det er fordi, det er pinse.
Ja, ja, nemlig. Ja, lige præcis.
Fordi der plejer at være lukket i morgen. I morgen er det pinse mandag, så vidt jeg husker.
Ja. ดูสิคะ มันเงียบ ยังกับป่าช้าเลยเนาะ เมื่อกี้พูดภาษาแดนกับคนแดนนะคะ คนนี้นะคะ ว่าเขาเดินมา เขาก็เดินมาจะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน เราเดินมาสองซูเปอร์มาร์เก็ตเขาปิดไง แล้วก็ถามว่าซูเปอร์ที่เธอเดินไปอ่ะ ปิดไหม ปิด ก็บอกเขาไปอย่างนี้ เฮ้ย ต้องเดินไปอีกไกล ไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตหาซื้อของ ดูสิ รถบนถนน อย่าหวังว่าจะมีนะจ๊ะ ถ้าถ่ายหนังซอมบี้นี่ใช่เลยเนี่ย นี่แหละค่ะ ความเป็นอยู่ของประเทศเดนมาร์ก คนเขาน้อยอะไรก็น้อย ความคึกคืนไม่ค่อยมี อยู่อย่างเงียบๆเหงาๆ แต่ก็ดูมีความสุขดีนะคะ นี่เสียงระฆังดัง แปดโมง โอเคแค่นี้แหละ